สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในช่อง KD Chonburi อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเจ้าก็จะพามาดู สิบ ล้อสองเพลานะคะ พร้อมต่อแทงน้ำ หนึ่งหมื่นห้าพัน ลิตรนะคะ คันนี้นะคะออเดอร์ลูกค้านะคะ ถ้าสมมุติลูกค้านะคะ ท่านไหนที่กำลังหารถน้ำอยู่นะคะ ก็ แวะเข้ามาชมกันได้นะคะ ตัวรถนะคะบิวทำสีใหม่นะคะ ลูกค้าเลือกสามารถเลือกสีหัวเก๋งได้นะคะ ถ้าต่อแท้งใหม่ลูกค้าก็สามารถเลือกสีแท้งได้เช่นเดียวกันนะคะ อยากคาดแบบไหนนะคะ อยากให้ทำเป็นติดชื่ออะไรก็สามารถแจ้งได้เลยเนาะ แล้วก็ถ้าบิวใหม่นะคะ แล้วก็มีการแถมยางใหม่ให้ สิบเอ็ด เส้นนะคะ แบตเตอรี่ใหม่หนึ่งคู่นะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายให้นะคะ แล้วก็เช็คระบบช่วงล่างให้พร้อมใช้งานนะ ตัวรถนะคะเป็นคัสซีนอกนะคะ หัวเครื่องเกียร์นะคะ เดิมๆมาติดรถกับมันเลยนะคะ แล้วก็จดทะเบียนให้ใหม่นะคะ รถที่เข้ามานะคะ เป็นประกอบนอกเนาะยังไม่ถูกการใช้งานในไทยนะคะ พอคือมาถึงเนี่ย เราก็ประกอบให้ลูกค้า ลูกค้าก็จะได้เป็นมือแรกของในไทยนะ ต้องแจ้งก่อนเลย เรามาดูภายในคันนี้กันดีกว่านะคะ เราก็จะมีการหุ้มเบาะให้ใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะคนขับ เบาะคนนั่ง เบาะหลังนะคะ แล้วก็มีการติดเทปวิทยุวิทยุ ซี ดี ให้พร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็มีฟรีระบบ จี พี เอส เนาะ แล้วก็เช็คระบบไฟ ระบบแอร์อะไรอย่างนี้ให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ออกไปนี่คือแอร์ต้องใช้ได้เนาะ สำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่กำลังหารถน้ำแบบนี้นะคะ สิบ ล้อ พร้อมแทงน้ำ หนึ่งหมื่นห้าพัน ลิตรนะคะ Hino ซีรีส์ เจ็ดร้อย เครื่อง อี สิบสาม จี สามร้อยแปดสิบ แรง เจ็ด เกียร์ธรรมดานะคะ แบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะ แต่คันนี้มีปืนฉีดน้ำด้านบนนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ ถ้าสมมุติไม่เอาปืนฉีดน้ำด้านบนนะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทนะคะ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากได้ สิบ ล้อแท้งน้ำแบบนี้นะคะ เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะคะ แวะเข้ามาชม แวะเข้ามาดูก่อนได้นะคะ ไม่ซื้อไม่ว่ากัน ช่วงนี้มีโควิดอ่าถ้าสมมุติลูกค้าท่านไหนสนใจที่อยากจะได้รถนะคะ ก็สามารถโทรสั่งได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องมาดูรถตัวจริงก็ได้นะคะเอ่อรับประกันความสวยแน่นอนค่ะ หนึ่ง เรียบร้อยไหมคุณอ้อ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ รับรถนะคะ ใช้งานจังหวัดระยองนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ อยากจะได้รถแบบนี้นะคะ สั่งทำได้นะคะ สเปครถนะ ตัวแท้งน้ำนะคะ ก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ ว่าต้องการเป็นสเปคไหนนะคะ เพราะบางท่านนะคะ ไม่ได้ไปใช้ปืนฉีดน้ำนะคะ หรือบางท่านมีการเอ่อหน้างานใช้ปืนฉีดน้ำก็สามารถทำได้เลยนะคะ เราไม่ได้ fix นะคะ ว่าจะต้องเป็นแบบในคลิปเท่านั้นนะ